สอบถามนะคะ วันนี้แกงขี้เหล็กค่ะ ใส่หมูสามชั้น ใส่กระชาย แล้วก็มีใบนางรัก แล้วก็มีต้นชะพู แกงขี้เหล็กนี่ใส่ต้นชะพูได้ไหม ว่าจะลองใส่ มันหอมนะ แต่เราก็มีผักสดค่ะ จะตัดทิ้งให้หมดเลยวันนี้ เนี่ยใบนางรัก จะตัดใส่ให้หมดเลย ผักขี้เหล็ก เดี๋ยวเอาลูกโดดใส่ด้วยอ้ายแม่ pranom ปลูกพริกได้กินกับเขาคือกันเด้อนี่นะนี่ นี่ ได้กินอยู่เด้อนี่ อันนี้พริกอะไรวะเนี่ย มะเขือเทศ มะเขือเทศยังไม่รู้จะทำเมนูอะไร ใส่ผักขะแยงได้ไหม ผักอันนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะตัดทิ้งให้หมดเลย วันนี้จะโละใบโหระพา อันนี้ต้นอะไรอะมะระขี้นก อันนี้ต้นถั่วพูกำลังขึ้น อันนี้มะเขือพวงนะคะ เห็นอย่างนี้มะเขือพวงค่ะ อันนี้มีผักบุ้งนาด้วย ผักบุ้งนา ผักบุ้งแกงอะไรนะ แกงเทโพก็ขึ้น อันนี้ต้นตำลึง นี่ถนอมที่สุดคือมะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวจะย้ายเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวรอต้นใหญ่กว่านี้ก่อน รอหมดหน้าร้อน ย้ายเข้าบ้าน แล้วก็มีใบมะกรูดต้นกระถิน ขี้เกียจเดินถ่าย ตะไคร้เอาปักเฉยๆก็ขึ้น กิ๊กเอามาให้จากเมืองไทยเอามาปักขึ้น ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รอดหน้าร้อนหรือเปล่า ก็เลยปักไว้ยังไม่ได้โละเลย แต่ถ้าหน้าหนาวก็คือต้อง นี่ ต้นมะกรูด ยังอยู่ค่ะ ไม่ได้กินไม่ได้ตัดเลย เลยไม่รัดเลย นี่ต้นกระถิน กินเบื่อแล้ว แต่วันนี้จะตัด ตัดอะไร วันนี้จะโละต้นนางรัก ขี้เกียจขยายแล้ว จะตัดใส่แกงขี้เหล็กให้หมดเลยวันนี้ แล้วก็มันจะมีแกงสับปะรดแล้วมีใบโหระพาอยู่ เดี๋ยวจะตัดใส่ทิ้งหมดเลย โละหมดเลยวันนี้